อืม
ครับ
มา อืม
อืมแล้วปูครับ
อืม เออ
มีตาตายด้วยเหรอ
เออมีตายด้วยอ่ะ
เหรอ
เออ
ไหนอ่ะ
นู่นน่ะ
ตาตายอยู่ข้างโต๊ะเหรอ
เออ
ตาตายอยู่ตรงนู้นเหรอ
อืม อืมมานี่พูดกับกล้องนี่ นี่
มีตาตายมาเว้ย
อืม เออ เห็นไหม เห็นไหม
นี่
อืม
ไปตาตายอยู่ข้างน้ำด้วย
อ่า นี่บอกเขาที่มีกระต่ายเปล่ามาใกล้ๆนี่มาหน้ากล้องนี่ เอานี่ตรงปู่ นี่มาตรงนี้ตรงปู่นี่ เออนั่นนะเอาพูดไปตรงกล้อง ไปเที่ยวทุ่งนามาครับ
ไปเที่ยวทุ่งนาครับ
ครับมีกระต่ายด้วย
มีอาตายด้วย
เอาไป อืมนี่กล้องหมุนตามแล้ว
เหรอ
อืมอืม อืม
เอาทำไมอยู่
อืม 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 งูกัด
อุ๊ยอุ๊ย
อ่ะขี่หลังปู ขี่หลังปูขี่หลังปู ขี่หลังปู อืมอืม อืม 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 อุ้ย อุ้ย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  โอ้ย อุ้ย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  อุ้ย โอ้ย
เอา เอาตัวหายไปไหนอ่ะ
กดใหม่ดิ ไป